อ่ะโอเคค่ะนักเรียนทีนี้ คลิปที่สามนะคะจะเป็นคลิปตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกเลยนะคะจงหาค่าของ สี่บวกหกบวกแปดบวกไปเรื่อยๆเลยจนถึงสามสิบแปดถามว่าเลขน้อยขนาดเนี้ย ถ้าไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาครูเชื่อว่านักเรียนของครูก็ทำได้นะคะนักเรียนก็อาจจะจับคู่จับคู่จับคู่บวกกันไปเรื่อยๆนะคะซึ่งก็ได้มาซึ่งคำตอบเหมือนกันแต่ทีนี้ในหัวข้อนี้นะคะเราเรียนมาแล้วเนาะเรามาใช้สูตรกันนะคะ อ่ะทีนี้อ่านโจทย์ปุ๊บ จงหาค่าของ เอ่อตัวเลขพวกนี้มาบวกกันนะคะคำว่าเอาตัวเลขพวกนี้มาบวกกันก็คือตัวเนี้ยมันก็คือ อนุกรมนั่นเองนะคะถ้ามอง มันก็คือเอาอนุกรมนั่นเองทีนี้เป็นอนุกรมอะไรล่ะเขาไม่ได้บอกเรามาว่าเป็นลำดับเป็นอนุกรมเลขหรืออนุกรมเลขาแต่ทีนี้เรื่องนี้ที่เราเรียนอยู่อะค่ะมันเป็นอนุกรมเลขคณิตก่อน แต่ถ้าข้อสังเกตง่ายๆที่เราสามารถมองได้เลยก็คือสี่กับหกตัวเนี้ยต่างกันอยู่เท่าไหร่สี่ ห้า หกแสดงว่าบวกไปอีกสองแล้วหกไปแปดก็บวกไปอีกสองแสดงว่าเป็นการต่างกันแบบเลขคณิตนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้หาอนุกรมนั่นเองบวกกันนะคะ เมื่อกี้ เอ่อบอกเมื่อกี้โทษนะคะไม่ใช่เมื่อกี้คลิปที่แล้วเราเรียนมาแล้วนะคะว่าสูตรการหา เอส เอ็น เรามีอะไรบ้างนะคะก็จะมี เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง แล้วก็มีสูตรที่สอง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น นะคะ จะเห็นว่าสองสูตรเนี้ย แตกต่างคือในเรื่องของการใช้นะคะ ครูจะใช้สูตรนี้นะคะเพราะสูตรนี้ ให้ใส่ค่า เอ เอ็น นะคะซึ่งถ้ามองจากตรงเนี้ยเรารู้ค่า เอ เอ็น แล้วครูเชื่อว่านักเรียนบางคนมองออกแล้วนะคะแต่ถ้าใครยังมองไม่ออกไม่เป็นไรค่อยๆไปนะคะะจากสูตรของเราทีนี้ถ้าบางคนยังไม่รู้อย่างน้อยก็ต้องรู้สูตรแหละครูเชื่ออะอย่างน้อยต้องรู้สูตรสองสูตรนี้เพราะครูบอกไปแล้วนะคะถ้าเรายังจับประเด็นอะไรไม่ได้เลยนักเรียนลองมาดูสิ่งที่โจทย์ให้ก่อน ตัวแรกคือสี่เพราะฉะนั้นสี่ของเราก็คือ เอ หนึ่ง เท่ากับสี่ เอ สอง บอก เอ สอง เรามา อ่ะเขียนก็ได้ เอ สอง เท่ากับหกเพราะฉะนั้นค่า d ของเราก็จะเกิดจากอะไรคะ เอ สอง ลบด้วย เอ หนึ่ง หก ลบด้วยสี่จึงเท่ากับ สอง อ่าเราได้ค่า d แล้วเราได้ เอ หนึ่ง เราได้ค่า d นะคะ บวกไปเรื่อยๆเลยจนถึงตัวสุดท้ายคือสามสิบแปดคำว่าตัวสุดท้ายที่ถึงสามสิบแปดตัวนี้ในภาษาคณิตศาสตร์ก็คืออะไรคะ เอ เอ็น นั่นเองเพราะฉะนั้น เอ เอ็น ของเราจึงเท่ากับ สามสิบแปด ถ้ามองเรารู้อะไรแล้วบ้าง เรารู้ค่า เอ หนึ่ง อ่า เรารู้ค่า เอ หนึ่ง เรารู้ค่า เอ เอ็น เอ หนึ่ง รู้แล้ว เอ เอ็น รู้แล้ว อะไรรู้แล้วบ้าง สอง มีเขียนใส่ไป สิ่งที่ต้องหาคืออะไรคะ ค่า n เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาว่า n ของเราเนี่ยมันคืออะไร เราถึงจะสามารถเอาไปแทนค่าในสูตรได้นะคะ สูตรการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต อ่า ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d อย่าเพิ่งลืมนะคะ สอบแล้วห้ามทิ้งนะ อ่า เอ เอ็น เอ เอ็น ของเราก็คือตัวนี้เลย สามสิบแปด เอา สามสิบแปด มาเขียนเป็นค่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ สี่ บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d ก็คือ สอง นะคะ เสร็จแล้วคิดเลข สามสิบแปด จึงเท่ากับ สี่ บวกด้วยอะไรคะ สอง คูณเข้าไปก็จะเป็น สอง n ลบสอง สี่ บวกด้วยลบสอง จะเหลืออะไรคะ สอง บวก สอง n เท่ากับ สามสิบแปด ครูย้าย สอง n มาฝั่งซ้ายนะคะ สอง n จึงเท่ากับ สามสิบแปด ลบสอง สาม เอ้ย สอง n นะคะ จึงเท่ากับ สามสิบหก n ของครูจึงได้เท่ากับ สิบแปด อ่า ได้ค่า n ออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปแทนค่าหา เอส เอ็น ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอส เอ็น ของเรานะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ ครูจะใช้สูตรนี้นะ S ที่ครูจะหา เอส เอ็น n ตรงนี้ของครูก็คือ สิบแปด S สิบแปด จึงเท่ากับ n ส่วนสอง ได้มาแล้ว สิบแปด ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ สี่ บวกด้วย เอ เอ็น เอ เอ็น ก็คือ สามสิบแปด นะคะ สอง หาร สิบแปด ได้ เก้า นะคะ สามสิบแปด บวก สี่ ก็คือ สี่สิบสอง คูณกันก็จะออกมาเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ สรุปให้ครูหน่อยนะคะ ดังนั้น ค่าของอะไรคะ สี่ บวก หก บวก แปด บวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงบวก สามสิบแปด คือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้คือคำตอบนะคะ อ่า โอเค ไปดูข้อสองต่อเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ข้อสอง ตัวอย่างที่สองของเรา จงหาผลบวก อ่า บอกเรามาแล้วหาผลบวก แสดงว่าให้หา เอส เอ็น ของอนุกรมเลขคณิต คำว่าอนุกรมเลขคณิตมาจากลำดับเลขคณิต ซึ่งลำดับเลขคณิตของเราก็จะมีสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d อ่า ใช้สูตรนี้แน่นอนเลยในการใช้ ของอะไรคะ ของ เจ็ด สิบ สิบสาม บวกกันไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เราเอาตรงนี้มาเขียนก่อนนะคะ แบ่งโซนก่อน แบ่งโซนก่อน อ่ะ เขียนย่อยๆก่อน สูตรที่เราจะใช้เอามาเขียนก่อนนะคะ แล้วค่อยดูว่าควรใช้สูตรอะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้ เอามาเขียนนะคะ ว่ารู้อะไรบ้าง เจ็ด เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด ค่า d รู้ไหมคะ ต้องรู้แล้วนะคะ มีทั้งพจน์ที่หนึ่งและพจน์ที่สอง สามารถหาค่า d ได้แล้ว เท่ากับ สาม ร้อยห้าสิบเจ็ด คือค่าอะไรคะ ตัวสุดท้ายของพจน์ เพราะฉะนั้น เอ เอ็น รู้แล้วคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากสูตรเนี้ย จากสูตรนี้นะคะ พิจารณาสูตรนี้ก่อนนะ สิ่งที่เราไม่รู้ในสูตรนี้คืออะไร เอ เอ็น เราก็รู้แล้ว เอ หนึ่ง เราก็รู้แล้ว D เราก็รู้แล้ว สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือ N เพราะฉะนั้นเราหา N ออกมาก่อนค่ะ N ของเรานะคะ เอ เอ็น ของเราคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เขียนสูตรซ้ำได้ไหมอ่ะ เขียนก็ได้ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ เอ เอ็น ของเราคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จะเท่ากับ เอ หนึ่ง คือ เจ็ด บวกด้วย n ลบหนึ่ง ก็คือ n ลบหนึ่ง ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ค่า n และค่า d ของเราก็คือ สาม เสร็จแล้วก็คิดเลขนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จึงเท่ากับ เจ็ด บวกด้วยอะไรคะ สาม n ลบสาม เจ็ด ลบสาม ก็จะเหลืออะไรคะ สาม n บวกสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สาม n จึงเท่ากับ หนึ่งร้อย อะไรคะ ฝั่งนี้เป็นบวกย้ายไปเป็นลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ลบสี่ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม n จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หาร สาม เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ได้ค่า n ออกมาแล้วค่ะ ได้ n ออกมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เอามาใส่ในสูตรการหา เอส เอ็น ทีนี้ย้อนกลับมาหา เอส เอ็น ของเรา เรารู้ค่า เอ เอ็น แล้ว เพราะฉะนั้นเราควรใช้ ใช้สูตร เอส เอ็น สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง เอส เอ็น ของเราจึงเท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะคะ n n ของเรารู้แล้วคือ ห้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเป็น s ห้าสิบเอ็ด เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด หารด้วยสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ เจ็ด แล้วบวกด้วย เอ เอ็น ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ได้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่ะ กรณีแบบนี้นะคะ ถ้าครูเจอตัวเลขที่หารแล้วไม่ลงตัวเนี่ย ครูจะยังไม่หารนะคะ ลองไปคิดในวงเล็บก่อน เผื่อในวงเล็บคิดออกมาแล้วเป็นจำนวนคู่ สามารถหารลงตัวได้นะคะ ครูจะคิดแบบนี้ก่อน ก็จะคิดในวงเล็บก่อนนะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย บวกเจ็ด ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หารสองลงตัวแน่นอนนะคะ ก็จะได้อะไรคะ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ เสร็จแล้วก็เอา ห้าสิบเอ็ด คูณกับ แปดสิบสอง เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อย แปดสิบสอง นะคะ ก็สรุปให้ครูหน่อยว่า เพราะฉะนั้นผลบวกก็จะทวนโจทย์นะคะ ผลบวกของอนุกรม เลขคณิต เอ่อ เจ็ด บวก สิบ บวก สิบสาม บวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก็ตอบ นะคะ อันนี้ก็คือข้อสอง ก็จะเป็นแนวๆนี้นะคะ ทีนี้ไปดูข้อสามบ้างนะคะ อ่า ดูข้อสามบ้าง อุ๊ย ข้ามข้อ ข้ามข้อสามไปนะคะ เออ ข้อสามอยู่ไหน อ่ะ อ่ะ ข้อสามตรงนี้ละกันนะคะ ครูข้ามโจทย์ข้อสามมาได้ยังไงนะคะ ข้อสามนะคะ จงหาผลบวก ทีนี้เขียนโจทย์เลยช้านะคะ จงหาผลบวก เจ็ด พจน์แรกนะคะ ของอนุกรม ที่ได้จาก โจทย์แบบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ชัดเจนแบบนี้ก็คือทำง่ายมากๆนะคะ อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาผลบวก เจ็ด พจน์แรก คำว่าผลบวก อ่า ภาษาคณิตศาสตร์มาแล้วก็คือหา เอส เอ็น เจ็ด พจน์ ตีความหมายคำว่า เจ็ด พจน์ เพราะฉะนั้นได้ออกมาแล้วนะคะว่า n ของเราเท่ากับ เจ็ด ของอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิต ถ้ามีลำดับเลขคณิตแสดงว่าต้องมี เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ในการช่วยคิดแน่ๆเลยนะคะ ของ เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสาม แสดงว่ารู้อะไรคะ เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด รู้ เอ หนึ่ง รู้ เอ สอง แบบนี้แสดงว่าต้องรู้ค่า d ค่า d ก็จะเกิดจาก สิบห้า ลบ เจ็ด นะคะ สิบห้า ลบ เจ็ด จึงเท่ากับ แปด ต่อไปสิ่งที่เรารู้เรารู้ n แล้ว รู้ รู้ค่า n แล้ว รู้ค่า d แล้ว รู้ เอ หนึ่ง แล้ว แสดงว่าสิ่งที่เราไม่รู้คือ เอ เอ็น นะคะ เพราะฉะนั้นเราลองหาดูนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะใช้สูตรที่หนึ่งหาเนี่ย ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ครูจะใช้สูตรที่สองนะ ครูขอใช้สูตรที่สองนะคะ เอส เอ็น ของครูคือ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะคะ ครูใช้สูตรที่สองนะ เพราะฉะนั้นถ้าครูจะใช้สูตรที่สองเนี่ย สิ่งที่ครูจะต้องรู้ สิ่งที่ครูต้องรู้นะคะ มันก็คือค่า เอ เอ็น นะคะ ค่านี้นะ เพราะฉะนั้นครูจะไปหา เอ เอ็น ก่อนค่ะ เอ เอ็น ของครู เอ เอ็น จึงเท่ากับ เอ หนึ่ง ครูก็แทนค่าเท่ากับ เจ็ด บวกด้วย n n ของครูก็คือ เฮ้ย ผิดปะเนี่ย อ่ะ ไม่ผิดถูกละ เจ็ดลบหนึ่ง คูณด้วย d ก็คือ แปด นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด บวกด้วย หก คูณ แปด นะคะ หก แปด สี่สิบแปด บวก เจ็ด ก็จะได้ ห้าสิบห้า นะคะ ก็ได้ค่า เอ เอ็น ออกมาแล้ว พอครูได้ค่า เอ เอ็น ออกมาแบบนี้ ครูก็เอามาใส่ในสูตรนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอส เอ็น มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะ รู้ค่า เอ เอ็น แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เอส เอ็น ของครูก็จะกลายเป็นหา S ของ เจ็ด พจน์นะคะ ก็เป็น เอส เจ็ด เท่ากับ n ส่วนสอง n ก็คือ เจ็ด ส่วนสอง หารแล้วตรงนี้ไม่ลงตัวแน่นอน อย่าเพิ่งหารนะคะ เดี๋ยวทำให้เราคิดเลขยากนะคะ ต่อไป เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ของเราก็คือ เจ็ด บวกด้วย เอ เอ็น ก็คือ ห้าสิบห้า นะคะ ก็คิดเลขออกมา ห้าสิบห้า บวก เจ็ด คิดในวงเล็บก่อนนะคะ ห้าสิบห้า บวก เจ็ด ได้โทษนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ สายเข้า อ่ะ โอเค ต่อนะคะ มาถึง เจ็ด บวก ห้าสิบห้า นะคะ อ่ะ ถึงไหนแล้วนี่มา เจ็ด บวก ห้าสิบห้า นะคะ ก็จะได้ หกสิบสอง อ่ะ โอเค หกสิบสอง เสร็จแล้วตัดทอนได้ตัดเลยนะคะ กลายเป็น สามสิบเอ็ด คูณ เจ็ด นะคะ ก็จะได้ สองร้อยสิบเจ็ด แล้วก็สรุปให้ครูหน่อย เพราะฉะนั้น ผลบวก เจ็ด พจน์ ของลำดับ เจ็ดสิบห้า ของลำดับอนุกรมนี้ดีกว่า อ่ะ อนุกรมนี้ ไหนนะคะ ของลำดับอนุกรม เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสาม คือ สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างที่สี่อีกตัวหนึ่ง หนึ่งตัวอย่างนะคะ เริ่มพูดผิดพูดถูกแล้วนะคะ พอดีชอบอัดคลิปตอนมืดตอนกลางคืนนะคะ อ่ะ ต่อนะคะ ตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ จงหาผลบวกเหมือนเดิม หาผลบวกแสดงว่าหา เอส เอ็น นะคะ ซึ่ง เอ่อ วันนี้ครูจะใช้สูตรที่สองก่อนเลยนะคะ สอนใช้สูตรที่สอง เอส เอ็น ของครูก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ซึ่งมันง่ายดีอะค่ะ เวลามาคิดหา เอส เอ็น แบบเนี้ย สูตรมันสั้นนะคะ เราก็ต้องต้องให้รู้ n รู้ เอ หนึ่ง รู้ เอ เอ็น ให้ได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าของจำนวนคู่ จำนวนคู่นะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง ลองเอามาเขียน สิบแปด จำนวนคู่ แสดงว่าผลบวก สิบแปด พจน์ต่อไปก็ต้องเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสอง จำนวนคู่นะคะ ยี่สิบสี่ บวกไปเรื่อยๆเลย จนถึงบวก สี่ร้อยแปดสิบสอง นั่นเองนะคะ สิ่งที่เรารู้จากสิ่งที่โจทย์ให้นะคะ เอ หนึ่ง ของเราจึงเท่ากับ สิบแปด รู้ เอ หนึ่ง รู้ เอ สอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้อีกตัวหนึ่งคือค่า d d ของเราก็คือ ยี่สิบ ลบ สิบแปด เท่ากับ สอง ตัวต่อไปที่เราจะต้องรู้ เรารู้พจน์แรก รู้พจน์สอง รู้พจน์สาม รู้ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้าย เพราะฉะนั้นพจน์สุดท้ายของเราก็คือค่า เอ เอ็น แต่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้คือ เอ่อ ตั้งแต่ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีกี่ตัว เราไม่รู้ค่า n นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาหาค่า n นะคะ เอ เอ็น จึงเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ เอ เอ็น ของเรารู้แล้วคือ สี่ร้อยแปดสิบสอง เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือ สิบแปด บวกด้วย n ลบหนึ่ง d ก็คือ สอง คิดเลขเลยนะคะ สิบแปด บวก สอง n ลบสอง เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบสอง อ่ะ สอง n จึงเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบสอง ลบ สิบหก นะคะ ไปอย่างไวเลยนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้น สอง เอ็น จึงเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบหก n จึงเท่ากับ สองร้อยสามสิบสาม ครูรัดเลยนะคะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจึงสามารถเอาไปแทนค่าในสูตร เอส เอ็น ได้เลยนะคะ S ของเราที่เราต้องการหามีจำนวน สองร้อยสามสิบสาม ตัวเลยนะคะ สองร้อยสามสิบสาม จะเท่ากับ n สองร้อยสามสิบสาม หาร สอง หารไม่ลงตัวอย่าเพิ่งหารนะคะ คิดในวงเล็บก่อน เผื่อมันลงตัว เอ หนึ่ง ของเราคือ สิบแปด บวกด้วย เอ เอ็น ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ สองร้อยสามสิบสาม หาร สอง นะคะ เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบสอง บวก สิบแปด เท่ากับ ห้าร้อย นะคะ สอง หาร ห้าร้อย ก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อยสามสิบสาม จึงเท่ากับ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้ครูคิดมาให้เลยนะคะ เสียเวลานะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ครูด้วย ผลบวกของจำนวนคู่ตั้งแต่ สิบแปด ถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง คือ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้คือคำตอบนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ